بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและก็แฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านนะครับเราพบกันหลังละหมาดซุบฮีทุกๆวันนะครับในคลังปัญญาชวนคิด นะฮะเป็นเนียมัตบารักัตนะครับนำสาระที่เป็นประสบการณ์มาพูดคุยกันวันนี้นะครับหัวข้อหลักการล้วนๆเลยครับแตกต่างไม่แตกแยก เห็นไหมครับแตกต่างไม่แตกแยก แต่มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างมากเลย นะครับในปัจจุบันนี้พอแตกต่างปุ๊บแตกแยกทันทีแตกต่างปุ๊บแตกแยกแตกแยกสุดขัดแย้งขัดแย้งปุ๊บทะเลาะกันเลิก ไม่ใช่หลักการ ในอิสลามจะเหมือนกันไม่เหมือนกันจะอย่างไรก็ตามที่จะแตกต่างกันแค่ไหนจะต้องไม่แตกแยก นะครับเพราะนั้นแตกต่างไม่แตกแยกจึงเป็นประโยชน์ที่พี่น้องต้องแยกแยะให้ออกว่าแตกต่างคืออะไรแตกแยกคืออะไร แตกต่างก็คือความต่างกันคนมาสูงต่ำดำขาวพี่น้องเกิดมานะครับนิ้วมือยังไม่เท่ากันพี่น้องเกิดมายังไม่เหมือนกันบางคนเอาจมูกแม่มาบางคนเอาจมูกพ่อมาก็ไม่เหมือนกันแม้แต่แฝดยังมีไฝไม่เหมือนกันนะครับผมมีแฝดอยู่สามคู่เนี่ยที่มูลนิธิเนี่ยพี่น้องอีกคนไฝเต็มหน้าเลยอีกคนไฝไม่มีอีกคนฟันใหญ่แต่ดูแล้วเหมือนแต่ไม่เหมือนนั่นคือความแตกต่าง นะครับแต่อย่าเอาความแตกต่างตรงนี้มาสู่ความแตกแยกโดยเฉพาะความแตกต่างทางด้านความคิด พอแตกต่างความด้านความคิดปุ๊บนำมาสู่ความแตกแยกทันทีพี่น้องความแตกต่างทำให้มนุษย์นั้นได้มีโอกาสคัดสรร เลือกเฟ้น นะครับแล้วมีโอกาสเลือกเฟ้นเช่นไม่มีใครหรอกครับที่ชอบผู้หญิงเหมือนกัน ฝรั่งชอบผู้หญิงผิวดำคนไทยชอบผู้หญิงผิวขาวแล้วก็จะมีความแตกต่างพอมีความแตกต่างเราก็จะเลือกเฟ้นไม่เหมือนกันถ้าทุกคนชอบเหมือนกันผู้ชายชอบผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงชอบผู้ชายเหมือนกันหมดพี่น้องอยู่กันไม่ได้หรอกครับ แต่ความแตกต่างตรงนี้แหละครับที่นำมาสู่การเลือกเฟ้นนะครับเลือกเฟ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่นำความแตกต่างนั้นมาสู่การแข่งขัน มาเปรียบเทียบเอาละครับพี่น้องเริ่มเป็นประเด็นเช่นเอานางเอาผู้หญิงมาแข่งมาประกวดกันแล้วดูว่าใครสวยกว่ากันเอาแล้วเห็นไหมไอ้คนนี้เขาก็ว่าคนนี้สวยไอ้คนนี้เขาก็ว่าคนนี้สวยเมื่อเขาคิดไม่เหมือนกันต่างคนต่างให้คะแนนทีนี้เริ่มทะเลาะกันนักร้องร้องเพลงไม่เหมือนกันเสียงใหญ่เสียงเล็กเห็นไหมครับแม้แต่ อ่านกุรอานอ่านกอรีคะแนนยังไม่เหมือนกันเลยพี่น้อง เพราะอะไรเพราะมันเป็นความแตกต่างแต่พอเราเอามาสู่การแข่งขันแล้ว มีปัญหาทันที นั่นแค่เห็นสิ่งที่มองเห็นนะครับพี่น้องนั่นคือภาพที่มองเห็นแล้วพี่น้องมาดูดิความแตกต่างทางด้านความคิดเอาแล้ว พี่น้องเห็นไหมไอ้เสื้อเหลืองเสื้อแดงพรรคการเมืองไม่เหมือนกันอะไรนอกจากผลประโยชน์อำนาจและตำแหน่งแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างในด้านความคิดระหว่างเสรีนิยมนะครับกับคอมมิวนิสต์วัตถุนิยมกับจิตนิยมนะครับความหลากหลายอิสระในความคิดของมนุษย์นะครับทำให้ความแตกต่างนั้นเกิดความแตกแยก ความจริงแล้วเนี่ยถ้าอยู่กันท่ามกลางความแตกต่างมันสวยหรูพี่น้องเหมือนดอกไม้หลากสีในแจกัน พี่น้องลองเอาดอกไม้หลากสีมาใส่แจกันกับดอกไม้ที่อยู่ในแจกันเดียวแล้วสีเดียวเลยแดงหมดเลย เห็นไหมครับ มันสวยไม่เหมือนกันหรอกครับพี่น้องเพราะฉะนั้นความแตกต่างนี้นะครับไม่ได้นำไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความขัดแย้งถ้าตราบใดถ้าความแตกต่างนั้นนะครับไม่ทำให้เรานั้นแตกแยก นะครับพี่น้องต้องคิดเสมอว่าสิ่งที่เราทำนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของศาสนาถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ถูกเราจะทำทำไม เห็นไหมครับถูกต้องแล้วแต่ต้องคิดต่อไปอีกว่านั่นไม่ได้หมายความว่าและที่คนอื่นทำนั้นผิด ถ้าเราบอกเราถูกคนอื่นผิดนั่นแหละครับความแตกแยกเกิดเพราะอะไรเพราะเราความคิดมันแตกต่างแล้วไปสู่ความแตกแยกแล้วก็ขัดแย้งแล้วก็ทะเลาะกัน แต่ถ้าเราคิดว่าเราถูกแล้วสิ่งที่เขาทำไม่ผิดนั่นแหละครับความแตกต่างและความแตกต่างนี้จะไม่แตกแยกก็ยังมาอยู่ร่วมกันได้มาละหมาดร่วมกันได้มาทำกิจกรรมร่วมกันได้ นะครับและความขัดแย้งมันก็จะไม่เกิดขึ้นในสังคมเพราะฉะนั้นนะครับหัวข้อนี้แตกต่างไม่แตกแยกต้องเริ่มที่ตัวเราอย่าให้โดยเฉพาะความแตกต่างด้านความคิดนะฮะไอ้ความแตกต่างด้านอื่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าแตกต่างย่างความด้านความคิดก็อย่าให้นำไปสู่ความแตกแยกเพราะนั่นไม่ใช่หลักการของอิสลามหลักการของอิสลามก็คือจะต่างกันอย่างไรจะอะไรอย่างไรต้องเป็นเอกภาพหนึ่งเดียวนะครับก็ขอให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้เปิดหัวใจให้กับพวกเราได้ยึดแนวทางนี้นะครับขอจากลาพี่น้องวันนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมมานโด ความสำเร็จเริ่มต้นที่ลงมือทำจันนะคอฟฟี่เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก คอลลาเฮล คอลลาเจนสกัดจากปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์.